สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับฮาคิขั้นสูงสุดหรือว่าฮาคิขั้นสุดยอดอะไรพวกนี้เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องวันพีชเนี่ยมันมีเรื่องราวที่บอกนะว่าฮาคิมันมีระดับขั้นและก็ระดับพลังอะไรพวกนี้นะฮะเพราะว่าจากเนื้อหาในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยว่าฮาคิสังเกตเนี่ยมันมีความสามารถขั้นสูงนั่นคือการมองเห็นอนาคตส่วนฮาคิก่อนเนี่ยก็จะมีความสามารถขั้นสูงนั่นคือพลังในการทำลายศัตรูได้จากภายในส่วนฮาคิราชันล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นนะว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวและความสามารถนะฮะที่มันใช้เคลือบร่างกายในการต่อสู้ได้แต่ว่าฮาคิราชันมันก็ยังไม่ได้มีการบอกนะว่ามันเนี่ยจะมีความสามารถขั้นสูงแบบไหนเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในเรื่องในปัจจุบันเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิราชันขั้นสูงนะฮะมันยังไม่ได้มีการพูดถึงแล้วก็บอกนะว่ามันมีหรือเปล่าแต่ว่าในเนื้อเรื่องนั้นก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวหนึ่งอย่างนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าแชงเขานั้นเป็นคนที่มีความสามารถของฮาคิทั้ง3รูปแบบที่มันอยู่ในระดับสูงสุดทั้งหมด ซึ่งนั่นก็หมายความว่าต่อให้ฮาคิมันจะมีรูปแบบขั้นสูงหรือขั้นสุดยอดแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าแชงเขานั้นก็จะมีความสามารถอยู่ในระดับสูงสุดทั้งหมด ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าทำไมแชงเนี่ยถึงได้มีบทน้อยแล้วก็ไม่ค่อยออกมาใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะแชงเขานั้นมีความสามารถของฮาคิอยู่ในระดับสูงสุดทั้งหมด และถ้าเกิดว่าแชงได้ปรากฏตัวออกมาเนี่ยในตอนนั้นก็คงจะเป็นเรื่องราวที่ฮาคิมันกำลังจะเปิดเผยออกมานะว่าขั้นสูงของฮาคิเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนแล้วก็มีพลังอะไร ซึ่งก่อนหน้านี้ในเนื้อหาในภาควาโนะการมาของแชงแล้วก็จะได้เห็นนะว่าเขาเนี่ยปรากฏตัวออกมาแล้วก็ใช้ความสามารถฮาคิราชันโจมตีใส่ริวคุกิวจนทำให้เขาเนี่ยขยับตัวไม่ได้แล้วก็หนีกลับไปในที่สุดซึ่งนั่นก็จะน่าสนใจนะว่าฮาคิราชันนั้นเนี่ยมันคือหนึ่งในพลังขั้นสูงของฮาคิราชันหรือเปล่าเพราะว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังน่าสงสัยนะว่าการมองเห็นอนาคตเนี่ยมันจะเป็นแค่ความสามารถเดียวของฮาคิสังเกตขั้นสูงหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าฮาคิสังเกตเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างเช่นการสัมผัสการรับรู้การมองไกลการใช้หลบการโจมตีซึ่งพลังเหล่านี้ก็ล้วนแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจนะว่าพลังขั้นสูงฮาคิสังเกตมันจะมีความสามารถรูปแบบอื่นอยู่ด้วยหรือไม่ส่วนฮาคิเกาะขั้นสูงที่มีความสามารถแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่พอเข้าใจได้นะฮะแต่ว่าฮาคิราชันที่เป็นฮาคิที่มีเฉพาะบางคนเนี่ยในตอนนี้นอกจากความสามารถในการหยุดศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูสลบเราก็จะได้เห็นว่าแชงใช้ในการหยุดริคุกิวส่วนลูฟี่แล้วก็ไคโดเนี่ยก็ใช้มันในการเคลือบร่างกายและก็อาวุธเพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูแล้วก็ต่อสู้กันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเห็นแล้วนะว่าความสามารถฮาคิราชันเนี่ยมันเริ่มมีความหลากหลายแล้วก็ปรับใช้ได้หลายอย่างและการที่มันสามารถใช้เคลือบร่างกายพร้อมกับฮาคิก่อได้เนี่ยมันก็เลยน่าสนใจขึ้นมานะว่าฮาคิราชันมันสามารถปรับใช้กับฮาคิสังเกตเพิ่มความสามารถและก็พลังให้มันได้หรือไม่เพราะว่าการที่ฮาคิราชันนั้นเริ่มใช้ได้หลายอย่างนะฮะการที่มันจะทำให้ฮาคิก่อและก็ฮาคิสังเกตเนี่ยมีความสามารถและก็พลังที่มันมากขึ้นเรื่องราวพวกนี้ก็จะดูสมเหตุสมผลพอสมควร และที่มันน่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือล่าสุดเนี่ยเราก็จะได้เห็นสายฟ้าสีดำจากแซเทิร์นที่เขานั้นใช้วงเวทขนาดใหญ่ในการอัญเชิญห้าผู้เฒ่ามานะฮะและไหนจะยังมีเรื่องราวที่ล่าสุดวาคิลี่เนี่ยใช้ฮาคิราชันในการคำรามซึ่งไม่ว่าจะเป็นวงเวทในการวาร์ปหรือว่าการคำรามของวาคิลี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้นั่นคือฮาคิราชันทั้งหมดนั่นก็จะหมายความว่าในตอนนี้ฮาคิราชันมันสามารถปรับใช้ได้กับทุกอย่างและหลังจากนี้ก็ไม่แน่นะว่าฮาคิราชันเนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในพลังหลักที่ใช้ในการต่อสู้กับศัตรูหลังจากนี้แล้วก็ทำให้ลูฟี่เนี่ยสามารถพัฒนาพลังและความสามารถของฮาคิทั้ง3รูปแบบให้มันเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะฮะ เพราะว่าเนื้อหาในเรื่องวันพีชเรื่องราวเกี่ยวผลปีศาจและก็ฮาคิเนี่ยมันคือ2พลังที่มันแข็งแกร่งที่สุดในโลกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่ในตอนนี้ลูฟี่ได้มีความสามารถของนิกะที่มันเป็นความสามารถของพลังผลปีศาจในตำนานเนี่ยบวกกับความสามารถของฮาผู้เฒ่าที่มีร่างปีศาจที่มีความสามารถที่มันโกงมากเราก็จะได้เห็นในตอนนี้เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวผลปีศาจได้มีการเปิดเผยไปไกลแล้วนะฮะและไหนจะยังมีความสามารถเกี่ยวกับการตื่นของพลังผลปีศาจอีกเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิมันก็น่าจะได้มีการเปิดเผยและว่าเฉลยพลังออกมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตัวละครของแชงเนี่ยการที่เขาเนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นตัวแทนของผู้ชายฮาคิที่แข็งแกร่งมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดแชงปรากฏตัวออกมาเนี่ยในตอนนั้นเราก็น่าจะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงนะฮะของฮาคิระดับสูงสุดว่ามันมีความสามารถที่มันแข็งแกร่งขนาดไหน เพราะว่าขนาดผลปีศาจเนี่ยมันยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับผลปีศาจในตำนานใช่ไหมฮะมันก็เลยน่าสนใจนะว่าฮาคิเนี่ยมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิในตำนานที่มันคือฮาคิที่จอยบอยคนก่อนเนี่ยเคยใช้ในช่วง100 ปีแห่งความว่างเปล่าหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิมันก็แน่นอนนะว่าความสามารถมันก็ต้องมีมากกว่านี้อยู่แล้วและก็ไม่แน่นะว่าความสามารถเกี่ยวกับฮาคิเนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในความสามารถและก็พลังที่มันทำให้ลูฟี่เนี่ยสามารถต่อกรและก็จัดการฮาผู้เฒ่าที่พวกเขาเนี่ยมีร่างกายอมตะแล้วก็สามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้ตลอดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจากเรื่องราววันพีชที่ได้มีการปูมาเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจนะว่าฮาคิจุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่งของแชงเนี่ยมันจะเป็นความสามารถที่แข็งแกร่งขนาดที่ว่ามันสามารถปรับใช้ฮาคิได้กับทุกอย่างโดยเฉพาะฮาคิราชันเนี่ยมันสามารถใช้ในการต่อสู้กับความเป็นอมตะได้หรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันนะฮะ โอเคและเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ